เอาของข่อยพวกนี้
ใส่เบิ้งใส่เบิ้ง ปลาปลาดุกตัวน่ะ คือตัวใหญ่แท้
เมื่อกี้มันเกิดการของ
เอามาเบิ้งดูมาเบิ้งดูผลงานผลงานแต่อัน
เมือง
เบิ่งผลงาน
ผลงานของ
ของไอ้นิปปอน ผู้พาได้จักตัว
สองร้อยตัวแล้ว
สอง
ผู้พาสอง ใส่เบิ้งเอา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 ว่าพี่เอาว่าพี่เอาว่าพี่ เอาเอาอีกตัวหนึง มาพี่แล้ว หิวมาพี่มาเที่ยวลงพี่แล้ว
ก่อนเอามาใส่
เออเทลงกะละมังดูนี่ มา
มามันกิน เอามาใส่เอามาใส่พี่
มา เออมาส้มผลงานบาทนี่ ผลงานผลงาน
มาทางอันนี้ออกไปพูดแน่นเหม็น
เอาไปเอาน้ำมาใส่ลูกไป ปาด คือสิดป่าได้หลายเถอะวะ โอ้ย
ไปกินได้ปะ
มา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  ผลงานผลงาน อาหารสวย โอ้ย ตัวแตกตัวแตนชิดเบ็ดซื้อก็ได้ เอามาใส่อีก เออพ่อเราได้อลูกเด้อ อีกตัวหนึงกับพ่อนะครับ
หมาชิเล่เจ้าชิละ
เปิดตามันบอดแล้วมันถือตามันตัวนี้ อุ้ย ใส่ใส่บังใส่บัง
เรียบร้อยครบ
ใส่บัง เออเอาละพ่อแล้ววานนี้ลูกละ แน่นอนเว้ย เบิ้งบานนี่กูด่ะ ไปเอาเอาไปเก็บไว้นะเบ็ดเด้อ ไปออกไปข้างนอก
หมาเชียงไว้
ไปย่างย่างย่าง
เอาก็บ่ปลด
ปลดจึงได้ไปปลดพุ่นกะละมังพุ่น ไป นั่น
ใส่ไม่ตาย
เอ้ยคักบานนี่
ปลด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  ดิ้งเนี่ยเดี๋ยวน้ำ
เบิ่งกันเบิ่งกันอุ้ย
หางตัวน้อยเถีย
โอ้ยก็ตัวใหญ่ปานนั้นล่ะกินตัวเดียว
ของข่อยน่ะนี่ของข่อยตัวใหญ่กว่าหมู่นั่นนั่น
บ่ ไหน
นั่น
นี่บ่
แม่น
นี่บ่ตัวใหญ่ๆนี่บ่ ตัวนี้ได้อยู่ที่สามขีดอยู่ดินี่ สองขีดสามขีดอยู่ดิ
เอ้ย
เอา สำนี้ละ
ของหมามันคือกิน